ก็สวัสดีครับพบกับผม โชว์อีกเช่นเคยนะครับ อืมวันนี้ผมจะมาเล่นเกมมายคราฟ เอาชีวิตรอด อี พี ที่สอง อืมใช่ กว่า ตัว อี พี ที่แล้วแบบ ที่ผมสร้างบ้าน ใช่ครับผมไปหา สร้างบ้านโอ้ยจะมืดแล้ว แล้วก็มืดไวด้วยเกมปุ๊บไปละ อืมแบบนี้ไม่ได้ อืมผมคิดที่ดี เฮ้ยนอน ก็แป๊บนึงนะครับ อืม ได้เปล่าวะ ปึ๊บ นั่งลง หาสายมาดีกว่า โอ้พ่อผมไม่มีเอมเมอรัลด์ จี fuck you ไปไปไป เจออะไรผมมันไม่ปลอดภัยว่ะ อือหือ เจอถ้ำ โอ้โห โคตรจะดีอ่ะ คือแบบดีแบบดีปุ๊บปุ๊บคลือเลยอ่ะ ดู โอ้ชิฟว่ามีนี่ มันเชียว ไม่ใช่บอกเอพีทำไมพี่ไม่ตายวะ ขอโทษว่าน้องพอดีกว่าพี่แบบ อู้ เหล็กเฮ้ยเพื่อนมันเหล็กนะเว้ย ผมก็แบบว่าเออ สมองดีๆแป๊บนึงตืดตืดอยู่ตืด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  โอ้โห ถ้ำนี้ก็ลึกอยู่นะ เหลือท่อสาม หึ จะได้แล้วเหรอ โอ้ย โอ้ย อู้ โอ้ my god อืม แล้วมันมาจากไหนวะซอมบี้ อืม อืมดีครับ แล้วประเด็นนะต้องไปใหม่ ทำตรงนั้นแหละ จะได้กำ ทุกการที่ที่มันที่เขาได้มาสุดยอดผม ผมเลยยังเอออยู่ เฮ้ยมันถือลูก What the hell ซอมบี้ ของผมมาเลยซอมบี้น้อย โอ้โห ดีที่ได้ของกลับมา ครบอยู่ครบอยู่ อันนี้ผมบอกว่าพูดถึงคำดูว่า มาแล้ว นะ กดถ่านเข้าไป พูด พูดตามผมอัจฉริยะ ใช่อัจฉริยะจริงวะ กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านไปเตรียมของก่อน จ้าน้องหมูน้อย อืมกลับบ้านกลับบ้านฮะ เดี๋ยวทรายเดี๋ยวหาสร้างประตู นะ น้องหมาน้อง นั่งอยู่นี่ กล่องคือแบบ โล่งเลยอะ แบบ โล่งจริงแบบโคตรโล่งเลย แล้วก็ อืม ไอ้เพื่อนไม่ได้ยินอะไรมั้ง แบบไม่ได้ยินอะไรนะไม่ได้พูด ว่ากล่องโล่งแบบ โล่งจริงๆไม่กดผิด จะไปดูโล่เรา ไม่เป็นไรโล่ยังปลอดภัย แต่กล่องตัวนี้มันคือกล่อง ของเมื่อกี้ ดูแล้วดาบเด็กแล้วนะ กล่องนี้เก็บอาวุธ กล่องเล็กเก็บของไม่มีค่า ไม่ใช่เว้ย ง่ายทางลง ไปหมด นี่ก่อนเปล่า อื้อหือ พอแบบลงมาโอ้โห แป๊บนึงตัดก่อนตัดก่อน ตัดไม้ สับพ่อเองแบบ ผมแบบ โคตรโง่ พูดแบบไม่ออมค้อม ตาย เร็วกลับมาแล้วสาม แล้วเจอแบบซอมบี้ถือ ซอมบี้ อ้าว what the hell มาตกแต่งบ้าน ตกแต่ง โดดนอน โอเค โอเคนอนได้แล้ว เย้ผมก็ได้ตื่นมาเช้าที่สดใส ละลืม ผมก็เลยได้ทำการครับทอส เรียกเปลี่ยนตัวนี้เป็นทอสแล้วก็ได้รีวิวเพิ่ม เจอน้องไก่เลยแบบ ทำการจ้วงน้องไก่ตาย แล้วผมก็เจอว่าเฮ้ยตัวเองมีอาหารตั้งเยอะ ผมก็เลยไปลง เก็บเลเวลตัวเอง ก่อนลงทำนะ เจ็บ อ่า นี่ครับบีนี่ แดดนะ มาครับ ผมไปฟาร์มวิ่ง เออนี่ ได้ใช้ได้ ได้ได้ถ่านมาห้าก้อน เอาไว้สองก้อนแล้วกัน มา ผมเทพครับ โอ้ยเลเวลห้าแล้วว่ะ อ่าน่าจะ ดีใจ อะไรวะ ถ้าเล่นในคอมคือสบายเลย แต่ไม่มีความครับ ก็ถ้าหากผู้ติดตามผมถึง ห้าร้อย ไปเล่นคอมให้เลย เล่นในคอมให้ดูเลย แต่หาเงินเก็บซื้อ ซื้อเกมนี้ก่อน เงินมา จะมา อย่าเข้ามาไอ้หนุ่มเป็นไง <coughs> ขออภัยกับครัวให้ผมด้วย หนึ่งคำว่าของอะไรเหรอ เด่นดี อู้แม่งเจ้าโว้ยน้องเชียว เฮ้เฮ้ พอเหอะพอเหอะ โอ้โห ถอยถอยถอย fucking one stand top man it's you fuck you man fuck man fuck you ชิบหายแล้ว ตามตัวเปล่าตามตัวเปล่าไม่สนแล้วครับโดดต้อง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  ไอ้ สำรวมครับสำรวม จะไม่พูดคำหยาบพูดคำไม่ดี เอ้ยมันขอพูดเถอะ เชี่ย โอ้ ยออะไรกันนักกันหนาครับผมฮะ มาดิยิง ยิงเออ เดี๋ยวมึงดูเลย มันตาย อืม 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 เออ อุ้ย สวัสดีจ้า ดีจ้า ดีจ้า ตาย อยากจะ เพียงแก่มัน เอเอ เอ มาดิ บีน้อย บวก ขอโทษทีพ่อสอนให้พี่เปิดตั้งแต่เกิดน้อง โอเคกลับบ้านของหมดแล้ว จะยังไม่ได้ไปสำรวจ ผมว่านะไม่หมดก็ จิบวังยิบฟักยู ฟักยูแมนเข้ามาเข้ามาเข้ามา come come on man คนตายนี่เขาสู้ชีวิตมากครับ ส่งไป ก็พอ อ๋อ อ๋อทำนี้มันต่อกันว่ะ อืม What no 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 ไป สิคนหนีดีครับ จะอยู่ทำอะไรจะอยู่ทำปะอะไรล่ะ fuck fuck เอ้านี่เออเออเจ็บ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 โอ้ no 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 ไม่ไม่ไม่ fuck you man M ไปไกล <coughs> ไปดูรัส ไม่ใช่ละ เมื่อกี้ ฮะ ทำมัน จะจะ เราขยายบ้านนะ ระยะสักนิดสักหน่อย ระยะ สามสิบปีข้างหน้า สามสิบปีข้างหน้าเลยครับ แล้วสามสิบปีข้างหน้าผมจะมาขยายบ้าน ให้คุณพ่อคุณแม่เข้าใจเลย อ๋อ นี่ ก็จะทำการมาร์คหานะไปแดง ตาผสมงัวเทียม ตากระตาบิน ผมเลยได้ทำการ Oh my god โอ้ไม่นะกระดูกมันผิด ไม่ได้เด็กเดียวเอง สวัสดีน้องไก่น้อย อาจจะตอบได้กูอยู่ อาจจะนะ อืม คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ ก็คลิปนี้จะจบไปเพียงเท่านี้นะครับก็ ถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมไปกดไลค์ กระทืบไลค์เยอะๆ แล้วกระทืบแชร์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ มาแป๊บนึง